สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพ้อกันคือเก่าครับคนส่องไพรกับผมพีรชัยวงศ์เลิศครับ วันนี้ขอนำทุกท่านนะครับมาที่โรงเรียนไพรบึงวิทยาคมนะครับอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษครับ วันนี้น้องๆนะครับเฮ็ดกิจกรรมปลูกกกไม้ครับซึ่งปลูก มาดนแล้วล่ะครับแต่คนส่องไพรก็กำลังมีโอกาสได้นำคลิปมานำเสนอนะครับ ในโครงการป่าเล็กในโรงเรียนใหญ่ครับ1ผล 1,000 คน 1,000 กล้าครับ มื้อนี้ก็มีท่านนายอำเภอไพรบึงครับนายฉลาดชิดชมครับ ก็มาร่วมให้กำลังใจกับน้องๆนะครับในการเฮ็ดกิจกรรมเทื่อนี้ครับ
รมชาตินะครับ ให้นักเรียนได้เห็นคุณค่าของต้นไม้ก่อนนะครับ เมื่อ ทุกท่านเห็นต้นไม้เห็นคุณค่าเราก็ช่วยกันสร้างนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าเรา ช่วยกันสิ่งดีๆ ก็จะเกิดขึ้นนะครับใน
ครับการ กิจกรรมปลูกกกไม้มื้อนี้นะครับโอ้ยได้ประโยชน์2ต่อ1สร้างได้หน่อย2ได้กกไม้นะครับอยากให้สิ่งที่ดีเกิดขึ้นอันดับแรกก็คือต้องให้เด็กน้อยเขารู้จักเรื่องของกกไม้นะครับปลูกฝังเรื่องธรรมชาตินะครับอันที่สองเขาก็ได้กกไม้ขึ้นมานะครับเมื่อเขารู้จักกกไม้แล้วนะครับเขาก็จะเป็นผู้ดูแลธรรมชาติดูแลกกไม้ดูแลสิ่งแวดล้อมต่อไปนะครับพี่น้องครับ
นะครับเริ่มหนึ่งรีบปลูกนะครับ แล้วก็มารวมกันอยู่บริเวณแถวเมื่อเช้านะครับ เรียนไปยังคณะครูนะครับ ได้กำกับดูแลลูกๆมาหนุนด้วยนะครับ เรามีกิจกรรมโครงการจะจัดขึ้นนะครับบริเวณหอประชุมราชพฤกษ์ เกิดการ เร่งด่วนนิดหนึ่งนะครับเรามีภารกิจอื่นๆที่เราต้องทำ ขอบคุณไปยังคณะครูทุกท่านนะครับ ที่ได้ช่วยกำกับดูแลการ ปลูกป่านะครับการเรียนรู้ธรรมชาติ
ครับพี่น้องครับ <laughs> โอ้เห็นลูกหลานปลูกกกไม้ก็ดีใจมีแรงจิตแรงใจนำครับ โครงการนี้ครับท่านคุณลุงนะครับที่ว่าลุงแก้วนะครับก็ได้มาเสริมพลังกับเด็กน้อย โรงเรียนแห่งนี้นำนะครับคนส่องไพรก็มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจนะครับ ที่เห็นน้องๆนะครับโรงเรียนได้จัดกิจกรรมเรื่องการดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับบ่แม่นจะปลูกกกไม้ครับมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับเดี๋ยวเราติดตามไปเบิ่งนำกันครับ
นักเรียนครับในต้นกล้านะครับที่นำไปปลูกนะครับ เราต้องภาพร่วมกันนะครับ บริเวณกองบริการนะครับ บริเวณนะครับเราก็
เป็นส่วนหนึ่งของสีในธงชาติไทย
ไม่หวั่น นะครับ เราช่วย
สีอะไร
กันสร้างโลก
ธงชาติไทยมีกี่สี
มีสามสี
นะครับเพิ่มโอโซนให้โลกเพิ่มออกซิเจนให้โลก
มีสีอะไรบ้าง
สี แดง สีขาวสีน้ำเงิน
เราจะลด
เพราะฉะนั้นต้นไม้ที่ตรงนี้น่าจะชื่อต้นอะไรในสามสีเนี่ย
ต้นแดง
ต้นแดงเก่งมากเนี่ยเธอจะได้จำนะต้นแดงนี่เป็นต้นที่ไม้สวยมากนะให้ประโยชน์มากเลย จะปลูกตัวไหนเอ่ย
ตรงนี้ค่ะ
สุเมธชัยโชติจะปลูกตรงนี้ใช่ไหมตอนนี้รออะไรอยู่
รอเสียมค่ะ
รอเสียม
น้ำหวานว่านี่
อ๋อเสียมภาษาบ้านเราเรียกว่าอะไร
เสียม
ภาษาเขมร
อะไรไม่รู้ ไม่ทราบค่ะ
จำไม่ได้ไม่รู้ภาษาลาว
4 6 5นะครับเดี๋ยวเราไปปลูกฝั่งโน้นนะครับ
อ่า
63ในหลุมไปแล้วนะครับไปเลยลูก นี่ครับตรงกรอบประธานนะครับตรงนี้
น่าจะเป็นต้นอะไร สีขาว ต้นขาวเหรอ อีกสองต้นอีกสองต้นอีกสองสี
นี่ครับมีชื่อคุณครูด้วยนะครับคุณครู
น่าจะเป็นต้นอะไร
ระดับชั้นมีชื่อคุณครูที่ปรึกษานะครับแล้วก็นักเรียน
เงิน สามสีนะสี
ลูกๆม.1 นะครับลูกๆม.1 ถ้าพร้อมแล้วปลูกเสร็จแล้วนะครับเชิญตั้งแถวบริเวณนี้เลยครับ
แดงขาวน้ำเงิน เธอบอกต้นน้ำเงินเหรอ
เดี๋ยวเราไปร่วมกิจกรรมนะครับค่ายภาษาอังกฤษนะครับ
<laughs> อีกต้นเดียว สีเดียว สี
เชิญที่บริเวณต้นโพนะครับลูกๆนักเรียนชั้นม.1
ต้นแดง <laughs> ต้นแดง
นะครับ
ขอบคุณคุณลุงที่ว่าลุงแก้วนะครับที่ได้พาคนส่องไพรมีโอกาสได้มาเยี่ยมชมโรงเรียนไพรบึงวิทยาคมแห่งนี้นะครับซึ่งสิ่งที่พี่น้องท่านผู้ชมได้เห็นนะครับนี่ หมอแหกแต่กระโปะนะครับพวกนี้ก็คือสิ่งที่เหลือ ว่าง่ายๆก็คือขยะนั่นแหละนะครับแต่น้องๆเด็กน้อยนักเรียนครับครูบาอาจารย์ก็ส่งเสริมให้เด็กน้อยนะครับนำสิ่งเหล่านี้มาประดิษฐ์ประดอยนะครับประดับตกแต่งกระเบื้องก็มีค่าขึ้นครับเป็นมุมถ่ายรูปได้อย่างดีนะครับกระหมอกกระมัง นะครับโอ้ยนะครับนี่เป็นตาอ่อนซ้อนนะครับเพชรมันมีค่าครับมามองจุดถ่ายรูปนะครับนี่ ไปเพจอยู่เงื่อนก็ได้นะครับ คนส่องไพรก็มีโอกาสพบนะครับท่านผอ.สุจินต์ หลาค่ำนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนไพรบึงวิทยาคมนะครับวิทยาฐานะกับผู้อำนวยการเชี่ยวชาญนะครับท่านสิพายางชมวานโรงเรียนไพรบึงเมืองนี้นะครับนอกจากจัดการเรียนการสอนนะครับตามหลักสูตรที่กระทรวงศึกษากำหนดทั่วไปแล้วนะครับ ส่วนอื่นๆนะครับโรงเรียนได้ส่งเสริมกิจกรรมนะครับลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้หรือกิจกรรมอื่นๆกับเด็กน้อยจังใดนะครับเดี๋ยวไปติดตามนะครับ การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนไพรบึงวิทยาคมนำกันครับ
เพราะนี่เครื่องอะไรนะ
เป็นสวนยางพารานะครับ
ทำไว้เพื่ออะไรครับ
ประมาณ60ไร่ครับ
60 ไร่
ครับแต่ว่าก็อายุ เรากรีดมานานครับก็อายุพอสมควร
ให้เด็กเรียนรู้อะไรมั่งเกี่ยวกับเรียนการ
ครับ เด็กเรียนรู้เกี่ยวกับ วิชาการปลูกยางพาราตั้งแต่พันธุ์ยางครับการปลูกการกรีดแล้วก็เอาผลิตภัณฑ์น้ำยางมาแปรรูปนะครับ
อ๋อนี่
เป็น ของใช้นะครับเป็นตุ๊กตา ครับเป็นของที่ระลึกอย่างนี้ครับ
อ๋อ เข้าสู่การใช่ไหม
ตรงนี้เป็นข้อปศุสัตว์ครับ
เข้าสู่สัตว์
มีวัว อยู่5ตัวครับ
บราหมัน
เป็นบราหมันเป็นพันธุ์บราหมันครับ
เราได้มาจากไหนวัวเนี่ย
วัวนี้ ได้บริจาคไถ่ชีวิตโคกระบือ
อืม โอ้
มีผู้บริจาคมาคู่หนึ่ง
อ๋อ
ครับ เสร็จแล้วท่านชื่อป้าแดงนะครับ
อืม
บริจาคมาคู่หนึ่งแล้วก็ได้เลี้ยงก็มีลูก มีหลาน
อืม
ตัวคอกที่เห็นนี่นะครับขายจำหน่ายไป2ตัว
อ่า
เดิมมี 7 ครับจำหน่ายไป2ตัวแล้วก็เอามาทำคอก
เดี๋ยวมีเจ็ด ครับ ครับ
มาทำคอกมาทำโรง
เป็นใบอะไร
ครับอันนี้เป็นที่ผู้ปกครองบริจาคมาให้ครับ
เขาสร้างเองใช้อุปกรณ์
ครับเอามาเราก็เอามาปรับเอา ครับผมไม่รู้ว่าเอามาจากอะไร
เป็นตัว บดใช่ไหมหรือตัวผสม
ตัวบดครับ
อืม
อีกเครื่องหนึ่งไม่รู้อยู่ไหนน้องเอา ครับ
เด็กม.6 ก็ปลูก
เป็นข้าวพันธุ์พื้นเมืองครับ
อืม
น่าจะเป็นของบ้านเด็กอะค่ะ
ครับ
อืม
ปลูกทำเองครับ
บ้าน อืม
ปลา
ทำ ตั้งแต่ได้4-5 ปีแล้วค่ะ
เป็นศูนย์เกษตรมี
อ๋อ
เป็นตอนนั้นเป็นเด็กม.3
ชีวิตก็ทำ
กับม.6 ช่วยกันตั้งแต่ย่ำดินหมักฟางหมักอะไรแล้วก็ไปย่ำที่
อืม
สนามบาสแล้วก็ตากเป็นแท่ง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 
พอดีเป็นล็อกครับเป็นล็อก
ก่อขึ้นมาก่อขึ้นมาหมดเลย
เด็กปัจจุบันนี้เด็กยังสนใจยังทำพวกพาเด็กๆทำไหมพวกนี้
ถ้าถึงปฏิบัติเป็นตัวเนี้ยไม่ได้ทำอะค่ะ
อืม
แต่ว่าหมายถึงว่าถ้าเรียนอะ
ถ้าเด็ก
ได้ทำอยู่
เด็กเด็กเรียนด้วย
คนไหนสนใจที่บ้านเราก็ยินดีจะไปให้คำปรึกษากับครอบครัวกับผู้
ค่ะ
อืม
ปกครอง
คล้ายๆกับสอนขั้นตอนและวิธีการทำอะค่ะ
ครับ เหมือนกับทำเป็นกระท่อมนา
โอ้โห
เอาเศษกระเบื้องอะไรต่างๆที่มันมา
นะอืม
ตอนเย็นมันจะเย็น
ตอนเย็นได้เย็นมากใช่ไหม
<laughs> แบบพอเพียงจริงๆค่ะ
ใช่ครับ
พอเพียงเลี้ยง
อือ
ครับ
ชีพได้
หือ
ครับ ตามสภาพครับผม
คล้ายๆกับ
เป็นบ้านเนี่ยครับเวลานั่น
ก็เป็นที่พัก
ต่อเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆอย่างนี้ค่ะ
เขาก็มานอน
ที่พักของเด็กๆได้เลย
ก็จะมีสีให้
แหม
ค้นคว้า
โอ้ค้นคว้า
ค้นคว้าอิสระ
ก็จะเป็นอิสระของเขาหน่อยนึง
อืมเรียนอิสระ
ครับ
ค่ะ
ตรงนี้มันจะชำต้นไม้
ทำเอาของเก่านะ
ค่ะ
เออเนี่ย
ไม่ใช่ฝีมือเด็กๆค่ะจะดูว่ามันไม่เรียบร้อย
ไอ้ที่เรารื้อนี่แหละครับเรารื้อทิ้ง
<laughs> ไปยกมาถังน้ำ
นี่แหละ
ตรงนู้นด้วยครับ
เวลาเราทุบอิฐทิ้งน่ะ
ใช่ครับใช่ใช่
ป่าพื้นที่ต่างๆจะเห็นก้อนอิฐทิ้งระเนระนาด
ใช่ ครับ
อันนี้ทุบ
แต่ถ้าทุกคนรู้จักดีไซน์เออ
ข้างหลัง
ครับ
เห็นนะ
ถังเก็บน้ำ
ไม่แนวคิดยังไงพอตรงนี้
คือ น้องๆมองว่าถ้าสวนเป็นสวนธรรมดา เด็กก็จะ ไม่เวลาจะถ่ายภาพถ่ายอะไรทำให้เป็นเหมือนกับเขาเรียกว่า learning space นะครับ
อืม
ครับเห็นแล้วก็อยากเข้ามา
อืม
ครับ
เห็นแล้วก็อยากเข้ามาอืม
เข้ามาเล่นอยากเข้ามาเดินอย่างสะพานนี้เราก็ทำ
แล้วก็ พวกนี้เราก็ใช้ของเก่าอืม
ใช่ครับผมครับใช้ของเก่า
เออผมก็ได้
เสริมเติมเอาค่ะ
ครับ
พอจะทำ
เดินเพาะชำครับผม ครับ ใช่ลืม
ครับเป็นตาอ่อนซ่อนครับโรงเรียนไพรบึงวิทยาคมครับโอ้ยจัดกิจกรรมให้เด็กหน่อยอย่างหลากหลายครับเด็กหน่อยคือสิมักครับพี่น้องครับ วันนี้ต้องขอบคุณครับท่านผอ.สุจินต์หลาคำนะครับผอ.โรงเรียนไพรบึงวิทยาคมพร้อมคณะครูนะครับและก็เด็กหน่อยนักเรียนครับรายการคนส่องไพรมื้อนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่เทื่อใหม่นะครับเรื่องเล่าดีต่อไปนะครับสำหรับมื้อนี้โชคดีทุกคนเลยครับเด้อสวัสดีครับ